สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้เราก็มีว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยนะครับเป็นคนที่31ของการเมืองไทยและก็ได้มีการเสนอชื่อเพื่อรอโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเส้นทางของนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่จบนะครับซึ่งหลายคำถามที่ถามมาก็คือเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่อาจจะเอายังไงต่อนะครับแล้วก็ แอปทางรัฐนี่ยังมีประโยชน์อย่าลบออกนะครับในตอนนี้ส่วนโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้แม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคน ล่าสุดนะครับที่ยังคงรักษาการอยู่นะครับก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับเพราะว่าต้องรอ ความแน่ชัดและชัดเจนของนโยบายของพรรคการเมืองนะครับที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเส้นทางของรัฐบาลชุดนี้หลังจากที่มีการเสนอชื่อขึ้นเพื่อรอโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกนะครับเสร็จแล้วก็จะต้องมีการฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้อง รอเวลานะครับและใช้เวลาอย่างน้อยก็1เดือนหรือมากกว่านั้นครับเพื่อแต่งตั้งรัฐมนตรีตามกระทรวงต่างๆตามตำแหน่งที่มีนะครับให้เหมาะสมและลงตัวนะครับหลังจากนั้นก็นำคณะรัฐมนตรีทั้งหมดครับพร้อมรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อถวายคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจึงเข้าสู่สภาเพื่อแถลงนโยบายของพรรครัฐบาลและนโยบายของรัฐบาลในการดำเนินการต่อไปตรงนี้แหละครับที่จะทราบว่าเงินดิจิตอลโครงการของทางพรรคเพื่อไทยนี้จะสามารถสานต่อไปหรือว่าจะไปในทางไหนนะครับจะยุติแค่นี้หรือว่าจะไปต่อและจะไปต่อแบบมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับอันนี้คือต้องรอจนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลและมีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในครม.นะครับจึงไม่มีใครสามารถตอบได้แน่ชัดและชัดเจนได้ว่าโครงการนี้จะเดินหน้าไปอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ชัดก็คือสำหรับไตรมาสที่4ที่กำหนดไว้ว่าจะมีการโอนเงินก็คงจะไม่ทันในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในการช่วงของลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐและรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มแรกผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึง15กันยายนอยู่นะครับส่วนจะยังเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์เงินดิจิตอลต่อเนื่องหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับส่วนตัวของแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นก็ยังสามารถดาวน์โหลดและเข้าไปใช้งานและยืนยันตัวตนได้อยู่นะครับไม่ใช่แค่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลอย่างเดียวนะครับยังมีประโยชน์ในการเข้าสู่หน่วยงานของทางภาครัฐต่างๆที่รวมอยู่ในแอปทางรัฐมากมายหลายหน่วยงานนะครับส่วนสำหรับแอปทางรัฐที่หลายๆท่านได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทไปแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งไปลบสิทธิ์ออกหรือลบแอปออกนะเพราะว่าแอปทางรัฐนี้ก็ยังคงมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลทางภาครัฐต่างๆที่มีหน่วยงานของภาครัฐต่างๆมากกว่า10หน่วยงานอยู่ในแอปทางรัฐนี้นะครับที่จะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆได้อย่างสะดวกง่ายดายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงคมนาคมนะครับและรายละเอียดเกี่ยวกับการทำบัตร ใบขับขี่ต่างๆของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงเงินเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุต่างๆนะครับบัตรสวัสดิการคนจนนะครับหรือว่าเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุต่างๆนะครับก็สามารถใช้แอปทางรัฐนี้เข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับและยังมีเมนูสำหรับการสอบถามเส้นทางและ GPS ในการนำทางด้วยนะครับในแอปทางรัฐนี้นะครับก็สามารถใช้บริการได้และยังมีประโยชน์นะครับก็อย่าเพิ่งไปลบแอปทางรัฐออกนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับไปตั้งแต่หลังวันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปทำการสมัครยืนยันตัวตนเพื่อใช้แอปทางรัฐนะครับหรือว่าหลายๆท่านที่ลบแอปทางรัฐออกไปแล้วนะครับตอนนี้ทางแอปทางรัฐได้เปิดเมนูสร้างบัญชีใช้ของผู้ใช้งานแอปทางรัฐอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบได้และท่านใดที่ลบแอปทางรัฐไปแล้วก็สามารถที่จะสมัครแอปทางรัฐใหม่และเข้าไปตรวจสอบสถานะของตัวเองได้นะครับและลงทะเบียนเข้าใช้แอปทางรัฐนะครับหรือว่าเปิดการสร้างบัญชีผู้ใช้งานครับของแอปทางรัฐได้นะครับก็จะสามารถเข้าใช้แอปทางรัฐได้เช่นกันสำหรับผู้ที่ เข้าไปยืนยันสิทธิ์รับเงินดิจิตอลหลังวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้รอและใจเย็นๆก่อนนะครับรอให้จัดตั้งรัฐบาลและมีการแถลงนโยบายของพรรคการเมืองต่อที่ประชุมครม.ให้เรียบร้อยก่อนนะครับตอนนั้นถึงจะทราบแน่ชัดว่า เงินดิจิตอล 10,000 บาทจะไปต่อหรือว่าหยุดหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ